สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำกล้วยบวชชีนะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ มีกล้วยค่ะ เจนนี่ใช้ 5 ลูกนะคะ หรือว่าตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ จะใส่กี่ลูกก็ได้นะคะเพื่อนๆ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือ ใบเตยมัด หัวกะทิ หางกะทิ เจนนี่ใช้กะทิกล่องนะคะ ถ้าใครใช้กะทิกล่องเหมือนเจนนี่หางกะทิเจนนี่ใช้ ครึ่งต่อครึ่งนะคะเพื่อนๆ หัวกะทิ กล่อง ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้น้ำเปล่าผสมลงไปนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เจนนี่ทำการต้มน้ำไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ พอเดือดใช่ไหมคะ เจนนี่จะใส่กล้วยลงไปค่ะ เจนนี่จะทำการต้มกล้วยประมาณ 15-20 นาทีนะคะเพื่อนๆ พอต้มกล้วยเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนในการทำต่อไปเลยนะคะ พอต้มกล้วยครบเวลานะคะเพื่อนๆ เจนนี่ใช้เวลาต้ม ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะนำกล้วยที่ต้มสุกแล้วไปแช่ใน น้ำเย็นจัดค่ะ เจนนี่ก็จะทำการแช่กล้วยไว้จนกว่ากล้วยจะเย็นตัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูในการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ พอกล้วยเย็นตัวลงเราจะนำกล้วยขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ ใส่กระชอนตาถี่ไว้เลยให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ พอกล้วยสะเด็ดน้ำเราก็ทำการปอกกล้วยค่ะ ปอกกล้วยให้หมดเลย ดูนะคะ แน่นหนึบนะคะ ชิ้นกล้วย ถ้าเรานำไปต้มก่อนก็จะช่วยให้กล้วยหนึบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่เละค่ะ สีสวยค่ะ ไม่ฝาดด้วย นี่ค่ะ ต่อไปเราก็ทำการหั่นค่ะ หั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ หนึบเหนียวมาก นี่ให้ดูข้างในเพื่อนๆ นี่เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ทีนี้ก็จะหั่นอย่างนี้ค่ะ หั่นอย่างนี้เลย ชิ้นพอดีพอดีคำค่ะ ทำทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นกล้วยที่เรา ได้ทำการหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำนะคะ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนี่จ้ามาดูขั้นตอนในการทำต่อไปเลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อน แล้วก็ เติมหางกะทิลงไปค่ะ เติมหางกะทิลงไปนะคะ ใบเตยมัดค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บค่ะ เพื่อนๆชอบหวานน้อยหวานมากแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ปรับตามรสชาติที่ตัวเองชอบเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเดี๋ยวกะทิแตกมัน เดี๋ยวเจนนี่ขอคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลละลายนะคะเดี๋ยวเจนนี่จะให้ดูในขั้นตอนในการทำต่อไปหลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะคะเพื่อนๆ พอเจนนี่คนมาสักพัก น้ำตาลทรายเกลือน้ำตาลปี๊บละลายเจนนี่ก็จะใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ คือเราต้องคนจน คนตลอดนะคะเพื่อนๆคนจนทุกอย่างละลายนะคะ แล้วเราก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะกล้วยที่เราได้หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เราก็จะทำการ ต้มกล้วยกับกะทิจนเขาเดือดนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเดือดพล่านนะคะเพื่อนๆเดือดขอบขอบหม้อนะคะเดี๋ยวมาดู กันในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ พอกะทิเดือดประมาณนี้ เดือดแบบปลุกๆนะคะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะเจนนี่ก็จะใส่ หัวกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วรอให้เดือดอีกรอบนะคะเพื่อนๆเดือดแบบเมื่อกี้อีกรอบนะคะเพื่อนๆเราก็จะปิดไฟ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ รอให้เดือดอีกรอบนะคะเจนนี่ใช้ไฟอ่อนตลอดเลยนะคะเพื่อนๆตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พอเดือดแบบนี้ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของกล้วยบวชชีที่เราทำการ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเจนนี่ทิ้งสูตรไว้ข้างล่างคลิปนะคะเพื่อนๆถ้าเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากทำนะคะ